วันที่ 28 กันยายน 28 กันยายน 2565 พูดถึงเรื่องของจิตใจ ทำไม ใจเรานี่รับรู้อารมณ์แล้วทำไมไม่ฉลาด ทำไมไม่เห็นโทษ ของความยึดมั่นถือมั่น ทำไมไม่เห็นทุกข์ นะทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลาย ทำไมคนเราจึงไม่เห็นทุกข์ เพราะอะไร ความเพลิดเพลิน ความพอใจความยินดี ในโลกนี้ ในโลกเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ทำให้เกิดความเพลินไป เมื่อเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ แม้บางครั้งก็จะได้รับความทุกข์ยากลำบาก แต่ก็ลืมไป แล้วสภาวะธรรมก็เกิดดับเนี่ย นี่ตัวความหลงมันก็ทำให้ จิตเรานี่เวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสาร อันยาวนาน ที่เราเกิดมาแล้วเธอบอกว่าหาไม่พบเลย ยาวนานมาก นะ ตัวธาตุรู้นี่มันเวียนว่ายตายเกิด ยาวนานมาก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ไปแล้วนี่จำนวนมาก หลายล้านล้านล้านพระองค์นะ แต่ละพระองค์ก็สร้างบารมียาวนานด้วย และจิตเรานี้ก็เวียนว่ายตายเกิดมานานขนาดนั้น แต่ถ้าเรายังไม่รู้ในสัจธรรม ตัวความหลงตัววิชามันจะพาเวียนว่ายตายเกิดไปอีก นับภพนับชาติไม่ถ้วน เกิดตายเกิดตาย มาท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารเป็นอเนกชาติไป แต่พระพุทธเจ้านี่ทรง หัก ทำลายอวิชชาลงแล้ว ไม่สามารถที่จะให้จิตของท่านไป เกิดได้อีกแล้ว มันเราสร้าง ยอดเรื่องก็คือตัววิชานะ นั่นเอง อันนี้เราพยายามให้เห็นทุกข์ ของวัฏสงสาร เกิดแรงบันดาลใจที่จะปฏิบัติกันมา ต่างคนต่างก็สร้างแรงบันดาลใจ ทำให้มีกำลังขึ้นนะ องค์นี้ก็ทำได้องค์นั้นก็ทำได้เราก็ทำได้ โยมเห็นพระทำก็เราก็ต้องทำได้กำลังใจ ดึงกันขึ้นมา นี่สำคัญนะ มาตั้งใจอย่างนี้กันหนุนนำซึ่งกันและกันนั่นแหละ นึกว่าตาเห็นรูปหูฟังเสียงก็เกิดศรัทธาขึ้น เลื่อมใสขึ้น ว่าเรารู้ว่าความพ้นทุกข์จะล่วงพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร ความเพียรความพยายาม เดินจงกรมนั่งสมาธิ นี่ที่วัดมาบจันทร์กันเราจะเดินจงกรมกันรอบ เจดีย์108รอบ ถ้ารอบข้างล่างเลยก็ใช้เวลานาน5 ชั่วโมงครึ่ง6 ชั่วโมง ถ้ารอบเจดีย์เหมือนกับประมาณสัก3 ชั่วโมง ประมาณ ถ้าเราทำได้สักครั้งหนึ่ง ร่างกายของเรา สู้ได้ ก็มีกำลัง ต่อไปก็อาทิตย์ละ1 ครั้งเราก็เดินได้เดินจงกรมได้3 ชั่วโมง ธรรมดาก็อาจจะเดินวันละ1 ชั่วโมง แต่เดินไปด้วยความมีสติ มีสติ เดินไปจนมากายเบานะ เดินไปมีสติมากๆกายเบาจิตเบา กายเบาจิตเบา แต่เดินแล้วกายเบาจิตเบาสบายเราก็เดินได้ไม่เหนื่อย นี่สมาธิเกิดขึ้น สติต่อเนื่องสมาธิตั้งมั่นนะ ก็เข้าหลักเข้าเกณฑ์นะ เกิดจากสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ชอบ เห็นชอบก็เรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเห็นโทษเห็นภัยวัฏสงสาร ก็พยายามทำความเพียร มันนักบวชนักพจน์ อดทนต่อทุกขเวทนาทั้งหลาย เป็นผู้นอนน้อยตื่น ด้วยความเพียร ทานน้อยนอนน้อย พยายามสำรวม ใจ พอใจรับรู้อารมณ์แล้วมันจะไปยึดมั่นถือมั่นเหตุทุกข์ก็เกิดขึ้นมา เราต้องพิจารณาเห็นโทษเห็นภัยวัฏสงสาร ท่านปัญญสะท่านเห็นโทษเห็นภัย ของความยินดี พอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ว่า มันเป็นของที่ไม่ยั่งยืนซะเลย หาทางปฏิบัติ ใจที่เคยมีความสุขแต่ทำไมมันวุ่นวายซะ เห็นสิ่งที่สวยงาม น่าจำเริญใจตอนนี้มันไม่งามซะแล้วเนี่ย เบื่อหน่าย ออกแสวงหาความสงบ จนได้พบพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ท่านเห็นโทษเห็นภัย ของความยินดีพอใจ ฟังธรรมแล้วได้พระโสดาบัน นี่การปฏิบัติถ้าระบบบารมีและอินทรีย์เรามันแก่กล้า ถึงการถึงเวลาเราจะรู้ขึ้นมา รู้ขึ้นมาว่ามันไม่มีตัวตนนะ โอ้อย่างชัดๆกันนะเห็นธรรม แต่ในเบื้องต้นนี้เราก็ต้องบ่มบารมีก่อน ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เต็มเปี่ยม ความเพียร ถ้าคนมีความศรัทธาแล้ว ภาวนาเกิดสงบแล้วความเพียรจะมาเอง ไม่ต้องบังคับ ในเบื้องต้นก็อาจจะต้องบังคับก่อน ยังไม่เคยมีความเพียรเท่าไหร่บังคับไปทำความเพียร ทำจนเป็นนิสัยปัจจัยแล้วเกิดความสงบขึ้นมาแล้วนะไม่ต้องบังคับมันง่ายมากเลย ไม่ต้องบอยบอกไม่ต้องไป ขู่เข็นนะเขาบอกเขาเองเลยจิตเนี่ย เราเป็นผู้รู้ดูไว้แหละเขาจะเดินจงกรมจะนั่งสมาธิ ไม่เบื่อไม่หน่ายเลยเนี่ย นี่ผู้ที่มีความสงบเป็นอย่างนั้น ว่างมาไหลก็เป็นนั้นว่า สวดมนต์ภาวนาว่างมาไหลก็เข้าที่เดินจงกรมนั่งสมาธิ ปรารภความเพียรอยู่อย่างนี้แหละ วิริยาลัมภะวิริยะบวกอาลัมภะ อาลัมภะคือความปรารภ ปรารภความเพียร เมื่อเราทำความเพียรได้ต่อเนื่อง ในการเจริญสติ ในที่สุดนะ สมาธิตั้งมั่น สิ่งที่เราไม่คาดคิดเลยปัญญาจะเกิดขึ้นมา จะเกิดขึ้นมาได้เป็นโลกุตระนะ เห็นสรรพสิ่งเป็นสมมุติ วิมุตติก็เกิดขึ้นมา ไม่อัศจรรย์ ผมพูดให้ฟังหลายครั้งแล้วผมฟังธรรมเนี่ย การฟังธรรมได้ดีย่อมเกิดปัญญาพิจารณานะ ธรรมะของหลวงปู่ชานะ พูดถึงเรื่องสมมุติวิมุตตินะ ถ้าเราเห็นสมมติตามความเป็นจริงก็คือวิมุตตินะ หลุดพ้นจากความเห็นผิดมาได้นะ มีตัวเรามีของของเรา วัตถุทั้งหลายเป็นสมมุติ แต่เรานั้นไม่รู้จัก ตั้งแต่เกิดขึ้นมาก็คิดว่าเป็นจริงๆมีโบสถ์มีศาลามีวิหาร มีกุฏิมีบ้านมีรถมีจริงๆจังๆเลย ไม่เคยรู้มาก่อนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นธาตุสี่ มันแตกสลาย ทนอยู่ไม่ได้ ไม่มีของใคร ไม่เคยรู้เลย มันร่างกายนี่ก็เหมือนกันเราไม่เคยรู้เลยมันไม่ใช่ตัวเราเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาก็มีแต่ตัวเรา ของเราแล้วก็เปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เสมอนั่นนะ มันจึงเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดอยู่เสมอในใจ คนที่มีมากกว่าคนอื่นก็อาจจะ มีอารมณ์อย่างหนึ่ง คนที่ไม่มีก็น้อยเนื้อต่ำใจ คนที่มีมากก็อาจจะยึดถือ ในตัวตนอีก แต่ถ้าเป็นธรรมะก็แล้วก็พิจารณาเนี่ยโอ้สิ่งที่เราไม่เคยรู้เนี่ย คิดว่าเป็นตัวเราของเราเนาะ ว่ารู้ชัดๆก็ไม่มีตัวไม่มีตนเนี่ยเนาะ รู้ชัดเข้ามาในใจแบบ สว่างไสวปล่อยวาง เป็นโลกุตระ เริ่มเข้าใจก็หายสงสัย สงสัยมานานเป็น ในการปฏิบัติ ฟังหลวงพ่อชาท่านเทศก็บรรเทาความสงสัยลง มาพิจารณา ถึงวัตถุสิ่งของเราเป็นความว่างได้ จิตมันเหมือนกับว่า ตื่นรู้ขึ้นมานะ โอ้เป็นอย่างนี้เองนะถ้าพูด คือความว่าง ญาณต่างๆก็เกิดขึ้นนะ วิปัสสนาญาณ9เราเคยฟังอยู่ในตำรานะ อ๋อมาเกิดขึ้นในใจเราก็รู้จักอ๋อนี่เป็นอย่างนี้เอง เราเป็นวิปัสสนาญาณ เกิดปิติเกิดความอิ่มใจเกิดศรัทธาเลื่อมใส ใจตั้งมั่นมุ่งมั่นสู่ความพ้นทุกข์ เพราะเห็นในโลกนี้มันไม่มีจีรังยั่งยืนนะ มันไม่มีของใครไม่มีใครเป็นเจ้าของ และสิ่งภายนอกนั้น มีคุณค่ามันก็น้อยไม่เหมือนจิตใจของเราที่มันอิ่มใจปิติใจเนี่ย มันมี ความสุขมาก ความสุขจากการได้เข้าใจในธรรมะ นี่นักปฏิบัติในเบื้องต้นเนี่ยทำมาถึงอย่างนี้แหละ แต่เราก็ต้องมีศีลไง รักษาศีลไป ศีลนี้เป็นทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ก่อน ทรัพย์คือทานอริยทรัพย์คือศีลอริยทรัพย์คือการฟังธรรม สมาธิธรรม ปัญญาธรรม มุ่งมั่นเนี่ย ถ้าเราทำความเพียรไม่หยุดเราก็ต้องเห็นธรรม นี่แม้ทุกวันนี้ในโลกอ่ะ จะมีอะไรจีรังยั่งยืนล่ะ น้ำท่วมไฟไหม้พายุ มามากๆก็ อันตรายขึ้นมาทั้งนั้น ตัวอาคารบ้านเรือนพังทลายได้ง่ายๆไม่จีรังยั่งยืน แต่ถ้าเราเห็นชัดเข้าไปอีกละ ถึงว่าคนในโลกเนี่ย ความชรา ความเจ็บความตายมันครอบงำมาไว้หมดแล้ว ไม่ยั่งยืน เหมือนพระมหาเถระพระอรหันต์ที่ท่านมาบวช ท่านตอบปัญหาท่านพระโกรพยะ มาที่บวชเพราะว่ามีชรานำมาใกล้ไม่ยั่งยืนโลกนี้ไม่มีใครเป็นใหญ่ นะ นี่มีใครเป็นใหญ่ทั้งนั้นแหละความแก่เจ็บตายทุกคนเลย นั่นก็เราจำต้องทิ้งสิ่งทั้งปวงไปจำต้อง คือไม่มีใครอยากไป จำต้องไป มันเกิดสงครามก็มาเกณฑ์ทหารเนี่ย ไม่มีใครอยากจะไปแล้วพอไปไม่ตายก็พิการคนที่รอดมาก็น้อย ไม่เคยอยากจะไปแต่จำต้องไป เราก็คง มีสภาวะบีบคั้นอย่างนี้มากันเยอะแหละจำต้องไป ยิ่งความตายเนี่ยเราก็ต้องจำต้องไปอยู่แล้วจำต้องแก่ต้องเจ็บ มันก็มาถึงเรา ตอนนี้ก็ถึงโน่นนะรุ่นปู่ย่า ตายาย ต่อมาก็รุ่นพ่อรุ่นแม่เอาต่อมาก็ไปรุ่นเราสิ เด็กก็เกิดใหม่ขึ้นมาเราก็แก่ขึ้นไปแล้ว นี่ไม่ใครอยู่นั่น ให้พิจารณาเห็นอย่างนี้ก็ว่าเข้าใจในธรรมะ พอเห็นโทษเห็นภัยอย่างนี้ก็เร่งปฏิบัติเท่านั้นแหละ ภาวนาโดยมีสติมากๆในที่สุดแล้วศีลสมาธิปัญญารวมกันเข้ามาก็เข้าใจชัดขึ้นมา เห็นสิ่งทั้งหลายเป็นสมมติกับวิมุตติเกิดขึ้น จะมองไปทางไหนก็เห็นแต่สมมติเกิดดับทั้งนั้นเอง ไม่มีเลยตัวตน สัตว์คนเราเขานะ ให้ตั้งใจปฏิบัติภาวนากันทุกๆท่าน